สวัสดีครับทุกท่าน เราไปอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าของเอซีมิลานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหนึ่งในภารกิจของสเตฟาโน ปิโอลี่ก็คือความจำเป็นในการเพิ่มความหลากหลายให้กับเอซีมิลาน การซื้อขายผู้เล่นครับในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นไปได้ยากที่ปิโอลี่จะได้ทีมที่สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นโอกาสที่ดีเลยครับของปิโอลี่ที่จะได้โชว์ให้แฟนบอลเนี่ยเห็นว่าแท็กติกของเขามีความยืดหยุ่นอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของระบบการเล่นครับที่ผมได้นำบทความจากเซมเปร่มิลานมาพูดถึงนะครับว่ามีแผนอะไรบ้างที่ปิโอลี่อาจจะใช้ในฤดูกาลหน้า มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับว่ามันมีแผนอะไรบ้าง มาเชิญชมกันเลยครับ ระบบที่ 1 ก็คือระบบ 4-2-3-1 นี่คือระบบที่มิลานใช้แล้วผลงานออกมาดีที่สุด และมันก็เป็นระบบที่ทำให้มิลานจบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ 2 ได้กลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง แต่กว่าจะมาเจอระบบนี้นะครับปิโอลี่ก็ทดลองมาแล้วหลายต่อหลายแผน ซึ่งไปมาๆเนี่ยแผนนี้ก็ลงตัวมากที่สุดแล้ว นี่คือระบบที่ไว้ใจได้นะครับ และเชื่อว่าฤดูกาลหน้าปิโอลี่ก็จะยังคงใช้แผนนี้ต่อไป แผนนี้คือแผนที่นักเตะมิลานจากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว รู้ว่าต้องเล่นอย่างไร ต้องเคลื่อนที่แบบไหน มันเป็นแผนที่นักเตะมิลานมีความคุ้นชินครับ นักเตะส่วนใหญ่ของมิลานสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะมาจากการเล่นระบบนี้ ซึ่งรูปแบบการเล่นของพวกเขานะครับก็คือการดันลายกองหลังขึ้นสูง เพรสซิ่งอย่างเข้มข้น มีกองกลาง 2 คนยืนปักหลักตรงแดนกลาง ส่วน4แนวรุกก็เป็นพวกที่มีความเร็ว เอาไว้ใช้เล่นงานคู่ต่อสู้ในจังหวะเล่นเกมโต้กลับโดยเฉพาะ การนั้นแล้วปัญหาของมิลานก็คือว่าช่วงเลข 2 ของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันมีหลายทีมที่เริ่มรู้แล้วครับว่าจะหยุดระบบ 4-2-3-1 ของมิลานได้อย่างไร มิลานของปิโอลี่มีปัญหาอย่างมากกับการต้องเจอกับทีมที่มาตั้งรับลึก จนเกือบทำให้พวกเขาหลุดจาก4อันดับแรกมาแล้ว แถมมาตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีกองกลางหมายเลข 10 นะครับหลังจากตัวหลักอย่างฮาคาน คัลฮาโนกลูเนี่ยตัดสินใจไม่อยู่กับทีมอีกแล้วนี่อาจยิ่งทำให้ปิโอลี่เจอกับความยากลำบากมากขึ้นไปอีก หากสุดท้ายแล้วครับนักเตะที่เปาโล มัลดินี่กับริกกี้มาสซาร่าซื้อมาให้เนี่ยไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้ และมันก็มีเพลย์เมคเกอร์เบอร์ 10 นะครับในตลาดซื้อขายนักเตะหนนี้เนี่ยที่ค่าตัวถูกๆเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ระบบที่ 2 ก็คือระบบ 4-3-3 นี่ถือว่าเป็นระบบที่เป็นที่นิยมของมิลานในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะในยุคของวินเซนโซ มอนเตลล่ากับเจโร กัตตูโซ่นะครับและมาตอนนี้เนี่ยก็มีข้อถกเถียงกันว่ามิลานควรลองเล่นระบบนี้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ นี่คือระบบที่จะทำให้โอกาสของซานโดรโตนาลี่เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น และอาจทำให้เจ้าตัวได้เล่นในบทบาทของเลจิตต้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาชื่นชอบมากที่สุด การซื้อมิดฟิลด์ตัวรุกรายใหม่มาสู่ทีมนะครับอาจเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นอีกแล้วหากเล่นในระบบนี้ และมันก็จะส่งผลดีต่อตอมมาโซโพเบกาและก็นักเตะคนอื่นๆที่ไม่สามารถปรับตัวกับระบบ 4-2-3-1 ได้ อย่างน้อยๆ ระบบนี้ก็น่าจะช่วยทำให้แดนกลางของมิลานครับมีปริมาณมากพอที่จะสามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งการที่พวกเขานะครับมีมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนเนี่ยมันส่งผลอย่างมากต่อเกมของพวกเขายิ่งโดยเฉพาะนัดที่แพ้คาบ้านให้กับอตาลันตาและก็อินเตอร์มิลานตลอดจนถึงเกมแพ้ลาซิโอแบบขาดลอย แผงแบ็กโฟร์ของมิลานนะครับก็น่าจะมีความเหนียวแน่นมากขึ้นเตโอ เอร์นันเดสจะได้เติมเกมรุกขึ้นไปข้างหน้าแบบมีอิสระเยอะกว่าเดิม การนั้นปัญหาสำคัญของระบบนี้ก็คือว่าซลาตันอิบราฮิโมวิชจะไม่มีนักเตะตำแหน่งหมายเลข 10 ที่คอยเล่นใกล้ๆกับเขาอีกแล้ว และจะไม่มีกองกลางตัวรุกนะครับที่คอยทำหน้าที่สลับตำแหน่งกับตัวริมเส้น และคำถามก็คือว่าบราฮิมดีอาร์จะไปเล่นตรงไหนครับ ส่วนสมดุลในแดนกลางนี่ก็มีเครื่องหมายคำถามอีกเหมือนกัน เพราะมันจะส่งผลกระทบต่อฟรองค์เคสซิเย่และก็อิสมาเอลเบนนาแซอย่างน้อยๆ 1 คนครับ ระบบนี้ค่อนข้างแน่เลยครับที่โตนาลี่เนี่ยจะได้เล่นตัวต่ำมิดฟิลด์ประเภทเมสซาร่าก็ต้องซื้อเข้ามาใหม่ นี่แปลว่านะครับอย่างที่บอกว่ามันต้องมีการแย่งชิงพื้นที่กันเองระหว่างเคสซิเย่กับเบนนาแซ ระบบที่ 3 ก็คือระบบ 4-4-2 หรือว่า 4-2-2-2 แผนนี้คือแผนที่ปิโอลี่มักเลือกใช้เมื่อเขาอยากให้ทีมเล่นเกมรุกหลากหลายมากขึ้น นี่คือแผนที่เขาใช้กับมิลานครั้งแรกในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แถมปีที่แล้วนะครับก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เขาให้ทีมเล่นแผนนี้ มันคือแผนที่ดูเหมือนว่าทำให้มิลานมีความอันตรายและความยืดหยุ่นในการเล่นเกมรุกมากกว่าเดิม กองหน้าหนึ่งคนครับทำหน้าที่พักบอล อีกคนทำหน้าที่คอยทะลุทะลวง ผู้เล่นริมเส้นจะได้ยืนกว้างมากขึ้น และทำให้พื้นที่ในกรอบเขตโทษมีมากกว่าเดิม อีกทั้งระบบนี้ก็ทำให้มิลานมีเสถียรภาพ รากฐานจากฤดูกาลที่แล้วของพวกเขาแน่นมาอยู่แล้วครับสองกองกลางก็เล่นด้วยกันมานานสองปราการหลังตัวกลางก็จับคู่เล่นได้อย่างลงตัว เช่นเดียวกับ2ฟูลแบ็กของมิลานครับที่รู้ว่าจังหวะไหนควรเติม จังหวะไหนไม่ควรเติม แต่กระนั้นครับแดนกลางของมิลานเนี่ยมันก็ยังพอมีจุดอ่อนอยู่บ้าง ถ้าหากเล่นในระบบนี้ จุดอ่อนของระบบนี้นะครับมันเป็นการบีบให้ปิโอลี่ต้องยกเลิกการใช้กองกลางตัวรุก ในอดีตที่ผ่านมาปิโอลี่ทำให้เห็นหลายครั้งว่าเขาพร้อมที่จะไม่ใช้กองกลางตัวรุก แต่นั่นก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของระบบนี้เนี่ยก็คือว่ามันอาจทำให้เบนนาแซกับเคสซีเย่ได้เติมขึ้นหน้าไปยิงประตูมากขึ้น เพราะแผนนี้มันไม่มีใครที่ทำหน้าที่เหมือนกับคัลฮาโนกลูอีกแล้ว ปัญหาสำคัญก็คือว่าใครจะได้เล่นตัวรุก อันเต้เรบิชหรือว่าลาฟาเอลเลเอาที่จะได้เล่นคู่กับอิบราฮิโมวิช เรบิชกับเลเอาใครจะเล่นปีกซ้าย หากเล่นระบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าการเสริมทัพในตำแหน่งปีกขวาคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดใช่หรือไม่เรื่องคำถามที่เยอะขนาดนี้นะครับระบบนี้อาจถูกเก็บเข้ากรุเร็วที่สุดก็เป็นได้ครับระบบสุดท้ายก็คือระบบ 3-5-2 ระบบหลัง 3 คือระบบที่ผมเคยทำคลิปพูดถึงไปบ้างแล้วในช่วงที่มิลานผลงานกำลังแย่ ข้อดีของระบบนี้คือมันทำให้ด่านแรกของการ pressing พวกเขาจะมีกองหน้า 2 คนที่ทำหน้าที่นี้ กองกลางก็จะมีเพิ่มเป็น 3 คน เตโอสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างเต็มที่จากการเล่นในบทบาทของวิงแบ็กจะเล่นประกบตัวแบบคุมโซนหรือว่าตัวต่อตัว ระบบนี้คือระบบที่เหมาะสมที่สุดแล้วแต่ยังเป็นโอกาสที่ดีด้วยครับที่มิลานเนี่ยจะได้ใช้อเลสซิโอ โรมันโยลี่ ไซมอนเคียร์ และก็ฟิกาโยโทโมรี่ลงสนามพร้อมกัน กองกลาง 3 คนอย่างเบนนาแซ โตนาลี่ และก็เคสซิเย่ก็ไม่ต้องแย่งกันลงสนามอีกต่อไปครับ โดยมีโพเบก้านะครับแล้วก็กองกลางคนอื่นๆอีกหนึ่งรายที่เป็นประเภทสร้างสรรค์เกมนะครับที่อาจจะเข้าเป็นตัวสอดแทรก การนั้นจุดอ่อนสำคัญก็คือว่านี่จะเป็นการยกเครื่องระบบใหม่ของมิลานทั้งหมดเลยครับโรมันโยลี่อาจเล่นไม่ได้ในระบบนี้ หากเบนนาแซ โตนาลี่ แล้วก็เคสซิเย่ลงสนามพร้อมกัน ความสมดุลอาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับ ความน่ากลัวของฟูลแบ็กที่เคยน่ากลัวก็อาจจะทำอะไรไม่ได้ แถมระบบนี้ไม่มีปีกด้วย และพวกเยนเพเตอร์เฮาเก้ เรบิช เลเอา อเลซิสเซเลเมเกอร์จะไปอยู่ไหน แฟนบอลเอซีมิลานทุกท่านเลยครับ อยากเห็นทีมเล่นในระบบไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สำหรับนี้เราไปก่อนในคลิปหน้า สวัสดีครับ